ครับ สวัสดีครับพี่ๆนะครับมามาเป็นเทปพิเศษนะครับ เนื่องจาก เราเห็นแล้วนะครับว่ามันลงมันเลย trend line นะครับลงเลย trend line นะครับจริงๆแล้วอ่าผมเอง มอง กะคือกะว่ามันน่าจะประมาณสักเก้าหนึ่งหกเก้าหนึ่งเออแปดหนึ่งหกแปดหนึ่งเจ็ด นะครับก็ ไม่นึกไม่ฝัน ไม่นึกไม่ฝัน นะครับ มันต่ำสุดแปดหนึ่งแปดนะครับแปดหนึ่งแปดจุดสองนะครับแล้วก็หลุดเทรนนะครับจริงๆแล้วถ้า L กลับมาแถวนี้ก็ดีนะครับหรือว่า L ตามอ่าระบบ อ่าอบังขึ้นมาก็ดีนะครับอ่าตัวอบังเองนะครับอบังเองเนี่ยเทรด day trade เนี่ยสนุกนะครับแต่ว่าอบังเองมันจะแพ้เทรนนะครับเพราะนั้นเนี่ยเมื่อเราเห็นอบังปกตินะครับหรือว่าจะเล่นตามบังเลยก็ผมแนะนำให้อ่า day trade นะครับอ่า ทีนี้มาดูเทรนนะครับมันหลุดแล้วนี่ทำยังไงนะครับอย่างที่บอกครับเวลาหลุดนะครับมันอาจจะเด้งกลับขึ้นมานะครับเข้าเทรนเข้า channel เรานะครับเข้า channel เราทีนี้เรามาวิเคราะห์นะครับอ่า เมื่อเช้านะครับฝั่งนี้นะฮะเขียวเพียบเลยนะครับ ตอนนี้มาแดงแล้ว <laughs> เริ่มมาแดงมามาแดงแล้วนะครับสลับนะฮะคือตอนนี้ short ชนะทุกราคาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะไหลลงอีกค่อนข้างสูงครับแล้วก็โอกาสที่เราจะ เรียกอะไร ตี channel ใหม่ค่อนข้างสูงมากนะครับค่อนข้างสูงมากอ่าอาจจะต้องใช้เวลา สองสาม วันเลยกว่าจะได้ channel ใหม่นะครับทีนี้สิ่งที่น่าสังเกตนะครับก็คือแปดสามสองอ่าแปดสามแปดจุดสองนะครับมันนึกว่าจะมาเร็วขนาดนี้ <laughs> ทะลุธงนะครับทะลุธงเลยเห็นไหมไหลลงมาแปดหนึ่งแปดนะครับแปดหนึ่งแปดจุดสองนะครับก็ ถือว่าโอเคนะครับอ่ามันได้ target แล้วล่ะนะครับเป้าล่างต่อไปนะครับยังไม่มีนะครับ นะครับเป้าล่างเป้าล่างต่อไปยังไม่เห็นนะครับมามันก็เป็นหายนะเลยนะครับถ้ามองราคานะครับราคาที่ตัวระบบมันทิ้งไว้ให้นะครับก็มี เจ็ดแปดเก้าจุดสอง นะครับอ่าแล้วก็ เก้าห้าเก้าจุดห้า นะครับอันนี้คือกรอบที่ใหญ่นะครับในกราฟ day นะครับมันจะบอกอะไรมันบอก high ที่เคยมีแล้วบอก low ที่เคยมีนะครับตอนนี้ ราคามันวิ่งเข้าหา low ที่เคยมีนะครับมาเพราะฉะนั้น เอาตรงนี้เป็นเกณฑ์ก็ได้ครับ แปดสามแปดนะครับยืนได้ยืนได้ก็ลองตามเลยนะครับถ้าแปดสามแปดยืนไม่ได้ก็ short ต่อไปนะครับอ่าใครมี short อยู่ข้างบนก็โอเคครับแต่เสียดายเมื่อเช้านะครับผมก็ไม่ได้ขาย <laughs> นะครับเออผมก็ไม่ได้ขายก็ run ไปนะครับก็ run run ตามระบบไปนะครับเยอะเลยนะเออไม่ขายนี่เยอะเลยนะครับขนาดเมื่อเช้าไปสามสิบจุดนะครับเมื่อเช้าไปสามสิบจุดใช่ไหม อ่านะครับไปเมื่อเช้าไปสามสิบจุดตอนนี้อยู่ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดจุดสามหมายความว่ามีโอกาสลงมาอีก นะครับลงมาอีกถ้าลงอีกก็อ่า เขาเรียกอะไรไม่ต้องกังวลครับพี่ลงก็ลง channel เปลี่ยนแน่นอนนะครับ channel อาจจะต้องเปลี่ยนแน่นอน แล้วก็อ่าแนวรับแนวต้านนะครับ เอา แปดสามแปดจุดสอง เนี่ยเป็นเกณฑ์เลยนะครับ เด้งผ่านได้ลองครับนะหวังว่าจะกลับ channel นะครับ แต่ถ้าผ่านไม่ได้นะครับ ก็ลงต่อแล้วเดี๋ยวเราอาจจะต้องตี channel ใหม่นะครับเมื่อเช้าเมื่อเช้า L นะเห็นไหมเขียวๆเมื่อเช้า L นะครับ พอปิดเที่ยงปุ๊บแดงแจ๋เลย <laughs> นะครับอ้าวแดงนี่หว่า <laughs> นะครับอ่าแดงนี้ก็ลงต่อสิวะอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้volume ฝั่ง short มันชนะนะครับ ไล่มาราคาตั้งแต่ แปดสามสามจุดห้า แปดสองหกจุดเจ็ด แล้วก็ แปดหนึ่งเก้าจุดเก้า นะครับอ่าเพราะฉะนั้น ก็อาจจะอาจจะขึ้นยากหน่อยแหละนะครับ อาจจะขึ้นยากหน่อยแหละอ่านะครับเมื่อเช้าเหลือบไปดูนะครับ เห็น อ่า future ลบไปห้าร้อยมีลบหกร้อยแล้วนะครับมาดู future แป๊บหนึ่งเกิดอะไรขึ้นวะ future หัวปัก <laughs> นะครับโอเคแนวรับ future อยู่ สี่หมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบหก ก็คือราคานี้เลยนะครับ แนวรับที่รับอยู่ถ้ารับไม่อยู่นะครับโอ้แนวมหาชนนะครับอ่าสองหมื่นนะครับสองหมื่นสองพันนะนี่เลยเส้นแนวรับ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับอ่าราคาที่มันซื้อได้สูงที่สุดนะครับ ก็สองหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบหกอยู่ตรงนี้ นะครับอ่าเพราะนั้นถ้าหลุดแนวนี้มานะครับมาบันเทิง <laughs> ต้องบอกบอกได้เลยว่าบันเทิงนะครับ จะเล่นอย่างนี้จะเล่นอย่างนี้สวยเลยนะครับอ่าถ้าจะเล่นแบบนี้สวยเลยนะครับ มันก็จะลงสิครับ มันจะไม่ขึ้นเอานะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็ถ้าดาวโจนส์มาให้โจทย์มาแบบนี้นะครับตรงไหนคืนนี้น่าจะแดงเดือดเหมือนกันนะครับอ่าทองคำก็ลงตามคาดนะครับอ่าแท่งปิดแล้วนะครับ แท่งปิดแล้วมันก็จะต้องลงครับพี่ดีนะครับพอเห็นแท่งปิดลงแบบนี้นะครับ สิ่งที่เราทำก็คือลงก็คือลงไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ต้องลงแล้วก็โอกาสอาทิตย์นะครับ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง นะครับ แล้วก็ สองพันหกร้อยแปดสิบสอง นะครับพอดีเทน นะครับ ก็อ่า ระมัดระวังนะครับระมัดระวังระมัดแดงอย่างนี้แล้วนะครับ ก็คงสนุกนะครับอ่าบิตคอยน์โอ้โหบิตคอยน์ก็ลงมา แจ่มเลยนะครับ แต่แนวรับราคาเยอะตรงนี้อยู่นะครับอ่า นะฮะเก้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง นะครับอ่าโซนโซนราคาที่มันซื้อไว้นะครับ ที่เยอะนะครับลองชนะนะครับ เพราะนั้นเนี่ยอ่าบิตคอยน์นะครับ ลงก็ดีนะครับ ลงก็ดีนะฮะลงมาจะได้ซื้อใหม่ไม่ใช่อะไร <laughs> นะครับ ลงมาต้องซื้อใหม่นะครับ ลงมาก็ซื้อใหม่แค่นั้นเองนะครับ โอเค เราก็ เรียบร้อยนะครับ พี่ๆแผนจะประมาณนี้นะครับอ่าโดยรวมนะครับ โดยรวมก็มันลงมันแย่นะครับ แย่มากนะครับ ไม่ดีเลยนะครับ ไม่ดีเลยนะฮะปู่เองนะครับเดี๋ยวไปดูปู่ก่อน แวะไปดูปู่ <laughs> ปู่ก็หลุดนะครับ อ่าหลุด target เราไปแล้วนะครับ หลุด target เราไป นะครับ อ่าจากนี้ต่อไปสิ่งที่จะต้องโฟกัสนะครับถ้ามันไม่ขึ้นกลับขึ้นไป หนึ่งพันสามร้อย นะครับพี่บี้มองลงข้างล่างเลยครับ หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง นะครับอย่างเงี้ย ไม่อยากให้ลงเลยนะแต่ถ้าลงก็ได้อะไม่มีอะไรเลยนะครับอ่าลงก็ลงเราก็เล่นลงแล้วเราเล่น TFEX แล้วก็ short เนาะอ่านะครับมาดู ป๋าดำนะครับ ได้ target เราไปแล้วนะครับ หนึ่งร้อยสิบหกจุดหก บาทก่อนเด้งขึ้นมานะครับอ่าเด้งขึ้นมาแบบนี้ ก็เดี๋ยวผมว่าคงกระโดดทุบลงไปอีก นะครับอ่ารับต่อไปเก้าสิบเจ็ดบาทนะครับผมว่าแนวนี้น่าจะแข็งมากแล้วแนวโซนนี้น่าจะแข็งนะครับน่าจะแข็งนะครับวันนี้ก็มีคนซื้อกลับขึ้นมาอีกนะครับอ่านะครับรอดักที่หนึ่งหนึ่งอ่าหนึ่งหนึ่งหกจุดห้าเนี่ยแหละแจ่มเลยนะครับอ่านะครับ เพราะนั้น อย่าประมาทนะครับอย่าประมาทผมก็มองว่าขึ้นเดี๋ยวมันก็ลงไอ้เดลต้านะนะครับอ่าเพราะฉะนั้น ก็ นี่ครับอ่า ตามแผนเรา นะครับตามแผนเรานะฮะอ่าถ้าไม่ขึ้นไปกว่าแปดสามแปดนะครับเล่นหน้า short เด้ง short ไปก่อนนะครับแต่ถ้าสมมติว่ามันหลุดขึ้นไม่ได้นะครับเราก็เล่นหน้า long เพราะว่ามันจะมีให้เราบวกอีก แถวนี้หลายสิบจุดเลยนะครับอ่ายี่สิบจุดถึงสามสิบจุดกว่าจะมากระแทก trend line แต่ถ้าไม่มานะครับไหลลงเรื่อยๆนะครับเล่นไหลลงเรื่อยๆไหลๆไหลลงมานะครับเราก็จะจับจังหวะแล้วก็ตี trend line ใหม่นะครับหาจุดที่มันจะเด้งนะครับแต่ตอนนี้จุดเด้งไม่มีเลยครับนะครับยังไม่ไม่ได้เห็นจุดเด้งมากกว่านี้นะครับอันนี้แค่มันหลุด trend line แล้วก็ซื้อกลับเข้ามาก็เป็นเรื่องปกติ นะครับคนที่เล่น trend line แล้วก็ดักแถวแปดหนึ่งหกแปดหนึ่งเจ็ดอ่ะเป็นผมผมก็ดัก แต่เมื่อคืนก็แค่กะว่าถ้าหลุดมาก็คงแค่นี้แหละไม่ได้คิดว่าเออมันจะหลุดลงมาเลยเถิดนะครับอ่าไม่งั้นก็อาจจะให้เป้าไว้นะครับตอนนี้ มันมันมันเล่นมาแทบตอนนี้นะแปดหนึ่งสาม แปดศูนย์หก เจ็ดเก้าเก้า เจ็ดเก้าสอง เหลือแค่หนึ่งสองสามสี่ target เองนะครับเหลือแค่สี่ target ที่มันยังไม่ถึงอ่ะเออแล้วมันอาจจะถึงเพราะมันมันเต็มหลอดมาตั้งแต่ข้างบนนะครับเพราะฉะนั้นก็เราก็ค่อยดูต่อไปนะครับถ้าลงก็ก็ลงนะครับพี่พี่ไม่ไม่ต้องซีเรียสลงก็ short นะครับส่วน อ่าฝั่งนี้นะครับแปดสามแปดจุดสองผ่านได้ก็ก็ลองอ่าโอเคครับแผนเร่งด่วนนะครับอันนี้ครับพี่เดี๋ยวไปทานข้าวก่อนโอเคครับสวัสดีครับ